3 ความต่างระหว่างคำว่า แก่เพราะเกิดก่อน หรือเติบโตอย่างมีวุฒิภาวะ คนที่อายุมากๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะมีความคิดหรือทำตัวน่ารักเสมอไปนะ ถ้าอย่างนั้นเขาเรียกว่าแก่เพราะอายุเยอะ แต่คนอายุน้อยๆบางคนเนี่ยกลับมีวุฒิภาวะมากกว่าคนที่มีอายุเยอะๆซะอีก มาลองดู 3 ความแตกต่างนี้กันนะครับ ความแตกต่างอย่างแรกเลย คนที่แก่แต่ตัวเนี่ยก็จะปล่อยให้วันเวลามันผ่านไปเรื่อยๆ ไม่มีเป้าหมายอะไรกินข้าวแล้วก็หายใจไปวันแล้ววันเล่า แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองค่อยๆตายลงไปอย่างช้าๆ คนที่เขาเจริญเติบโตเนี่ยเขาจะเน้นในการพัฒนาตัวเองทั้งทางร่างกาย จิตใจแล้วก็จิตวิญญาณอย่างมีเป้าหมาย พวกเขาจะไม่หายใจทิ้งไปวันๆหรอกนะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็จะวางแผนแล้วก็คิดมาแล้วเป็นอย่างดี ว่าอยากจะเห็นตัวเองเติบโตขึ้นในด้านไหนบ้าง แล้วก็ลงมือทำตามที่คิดเอาไว้ 2. คนที่แก่แต่ตัวเนี่ยจะรับมือกับสถานการณ์ปัญหาด้วยอารมณ์ โดยไม่กลั่นกรองหรือมีความยับยั้งชั่งใจอะไรเลย อยากทำอะไรก็ทำแล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องรับผิดชอบผลของการกระทำในขณะที่คนที่เติบโตอย่างมีวุฒิภาวะ เขาจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำที่เขารู้เพราะว่าเขาจะคิดถึงผลกระทบที่มันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นซะก่อน และพวกเขาก็จะรับผิดชอบผลของการกระทำทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อสังคมรอบข้าง 3. คนที่เขาแก่แต่ตัวเนี่ยเขาจะไม่พร้อมในการตัดสินใจที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองหรอก ไม่เคยคิดอะไรเองคอยแต่จะพึ่งพาอาศัยคนอื่น ถามคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะหาคนรอบข้างมาเป็นเกราะกำบังตัวเองเพื่อความปลอดภัย และพวกเขาก็จะไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะ แต่จะแกล้งทำเป็นคนอื่นเพื่อความอยู่รอดแล้วความต้องการที่จะได้รับการปกป้องดูแล ส่วนคนที่เติบโตอย่างมีวุฒิภาวะเนี่ยกลับพร้อมที่จะพึ่งพาตัวเอง กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเองที่จะพาไปสู่อิสรภาพ เขาไม่กลัวที่จะพูดหรือทำในสิ่งที่ตัวเองศรัทธา แม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่หากเรื่องนั้นมันคือเรื่องที่จิตวิญญาณของเขาเรียกร้อง เขาก็พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาทั้งหลาย เพื่อให้บรรลุความสำเร็จถึงจุดมุ่งหมาย พวกเราครับ จุดเริ่มต้นของการเติบโตอย่างมีวุฒิภาวะเนี่ยคือเราจะต้องตัดสินใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง ค้นหาการใช้ชีวิตที่มันมีความหมาย มีเป้าหมายชีวิต ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ได้ครับ นี่แหละครับคือ 3 ความต่างระหว่างคนที่แก่เพราะอายุเยอะกับคนที่แก่เพราะมีวุฒิภาวะ แล้วพวกเราล่ะครับเราอยู่ข้างไหนกัน